สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง DETOUR เป็นหนังปี 2013 เมื่อหนุ่มดวงซวยเกิดอุบัติเหตุถูกดินโคลนถล่มทับ ส่งผลให้ต้องหนีตายใต้ดินลึก 3 เมตร ที่ถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เปิดเรื่องมาที่แจ็คได้สติหลังจากประสบอุบัติเหตุ แต่ตัวเขาเองจำไม่ได้ว่าติดอยู่ในนี้ได้ยังไง รอบข้างไร้แสงไฟและโอบล้อมไปด้วยความมืด แจ็คพยายามเปิดประตูออกแต่ไม่สำเร็จจึงโทรขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย ก่อนพบว่าสัญญาณเป็นศูนย์ เช่นเดียวกับวิทยุในรถที่เขาพยายามค้นหาคลื่นความถี่ แต่ก็เปล่าประโยชน์เช่นกัน เมื่อลองสตาร์ทเครื่องยนต์พักใหญ่ก็พบว่ามันไม่ติดทำให้แจ็คหัวเสียเป็นอย่างมากเป็นเวลาเดียวกับที่ดินกดทับหลังคารถจนทรุดลงลึกขึ้น แจ็คเดาว่าหากมีการสั่นไหวของพื้นด้านบน นั่นแปลว่าตัวเองถูกฝังทั้งเป็นอยู่ใต้พื้นดินด้านล่าง แจ็คหวังว่าทีมกู้ภัยจะทราบเรื่องและมาช่วยเขาโดยเร็วที่สุด เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรง ซึ่งเป็นเวลาที่ผู้คนพลุกพล่านมากกว่าตอนกลางคืน จากนั้นเขาพยายามทบทวนเรื่องราวก่อนหน้านี้ นึกย้อนกลับไปขณะที่ตัวเองขับรถบนเส้นทางย่านชนบท แต่จู่ๆสติก็ดับวูบโดยไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเท้าความยังไงก็นึกไม่ออก จากนั้นซันรูฟเกิดรอยแตกร้าวเนื่องจากรับแรงกดทับไม่ไหว แจ็คตระหนักได้ถึงเศษเสี้ยวชีวิตที่เหลืออยู่ เขาไม่มีทางหนีไปไหนนอกจากถูกฝังไปพร้อมกับห้องเครื่องนี้ แจ็คเริ่มหวาดกลัวจนสติหลุดเปิดคลิปภรรยาที่เคยอัดไว้ดูซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น คงไม่มีโอกาสได้สวมกอดเธออีกแล้ว อย่างไรก็ตามแจ็คเลือกเซฟแบตมือถือและพลอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ก่อนสะดุ้งตื่นมาตอน2 ทุ่มนั่นเท่ากับว่าเขาติดอยู่ในนี้เป็นเวลากว่า 8 ชั่วโมงแล้ว ซึ่งยังไม่มีวี่แววของความช่วยเหลือ อากาศที่เริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้แจ็คเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท โดยหลงลืมไปว่าดินที่อัดอยู่ด้านข้างได้ทะลักเข้ามาเรื่อยๆ เนื้อตัวของเขาเปียกแฉะไปด้วยโคลนเหนียว จึงต้องจำใจปิดมันดังเดิม เคราะห์ซ้ำกรรมซัดกระจกซันรูฟเกิดรอยร้าวจนเกือบแตก แจ็คจึงใช้ก๊อตเทปปิดมันไว้ แม้ไม่ใช่ไอเดียที่ดี แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย จากนั้นก็ใช้ตัวล็อกพวงมาลัยขึงไว้อีกชั้น ซึ่งก็ทำให้รอยแตกหยุดลง แจ็คเผลอดื่มน้ำที่เหลือเพียงขวดเดียวจนหมด โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เมื่อเวลาผ่านไปแจ็คสวดอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้า ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะทำให้เขารอดชีวิต ก่อนตระหนักได้ว่ามันไร้สาระ หากไม่ทำอะไรเลย เขาต้องเป็นผีเฝ้าหลุมนรกนี้แน่ๆ ข้าวของที่พอใช้ได้ทั้งหมดจึงถูกรวบรวมไว้ตรงหน้า แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง จึงไล่เลียไอ้น้ำที่ซึมผ่านซันรูแล้วก็ผุดไอเดียขึ้นมาว่า ควรเจาะมันแล้วใช้ขวดรองไว้ เป็นเวลาเดียวกับที่ปวดฉี่เขาจึงฉี่ใส่รถตัวเองอย่างไม่เกรงใจแม่ย่านางก่อนนำชิ้นส่วนเก้าอี้พับมาดัดแปลงเป็นท่อนเหล็กเจาะรูเล็กๆอีกรูเพื่อให้สอดมันขึ้นไปถึงผิวดินด้านบนสุดอย่างไรก็ตามความหิวได้จู่โจมเขาจึงหันมาพักกินขนมบิสกิตชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ในส่วนของน้ำดื่มเขาจำเป็นต้องกินน้ำเปื้อนขี้ดินที่รองเก็บไว้ซึ่งก็ดีกว่าอดตายเป็นในๆแล้วก็กลับมาดันท่อทะลุชั้นดินขึ้นไปอย่างระมัดระวังยิ่งแทงสูงขึ้นเท่าไหร่ยิ่งลำบากมากเท่านั้นท้ายที่สุดก็ทำสำเร็จแจ็คไม่รีรอแยงขดลวดขึ้นไปเพื่อวัดระดับความลึกซึ่งก็คาดคะเนได้ว่าเขาอยู่ต่ำกว่าพื้นดินราว3 เมตรจากนั้นก็ตะโกนให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้เวลาเดียวกันแจ็คก็หายใจผ่านท่อนั้นไปด้วยเมื่อคิดว่าเสี่ยงตัวเองอาจส่งไปไม่ถึงจึงเปลี่ยนไปใช้วิธีจุดไฟเพื่อให้ควันลอยผ่านท่อขึ้นไปด้านบนอย่างไรก็ตามไฟที่ถูกจุดด้วยกระดาษไม่แรงเกินไปโชคยังดีแจ็คดับมันได้ทันก่อนถูกย่างสดขณะแจ็คสังเกตการผ่านรูเป็นเวลาเดียวกับดินยุบตัวพอดีส่งผลให้เหล็กกระแทกหัวอย่างแรงจนสลบเหมือด ไม่นานหลังจากนั้นแจ็คตื่นขึ้นมาพร้อมกับศีรษะโชกเลือดเลยถอดเสื้อและเข็มขัดมารัดทำเป็นผ้าพันแผลก่อนดำดิ่งสู่ความผิดหวังอีกครั้งเขาเชื่อว่าตัวเองพยายามเต็มที่แล้วแต่ทำไมไม่ได้รับการตอบแทนกลับมาเลยประกอบกับเสียเลือดจำนวนมากทำให้ร่างกายอ่อนเพลียจนได้แต่นั่งอยู่เฉยๆและไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นแจ็คพบว่าแผลตัวเองเต็มไปด้วยหนองแสดงให้เห็นว่ามันกำลังติดเชื้อลางร้ายมาพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนอีกครั้งจนทำให้ชายหนุ่มอกสั่นขวัญผวาแจ็คไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้เหล็กดามเพดานรถเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะถูกฝังทั้งเป็นเมื่อสถานการณ์สงบลงแจ็คที่กระหายน้ำจึงจำเป็นต้องดื่มฉี่ตัวเองที่เก็บไว้เพื่อสนองความกระหายเห็นได้ชัดเมื่อความตายคลืบคลานเข้ามาใกล้มนุษย์ก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดเศษบิสกิตที่เหลืออยู่ถูกกรอกใส่ปากแม้เป็นเศษเล็กเศษน้อยแต่มันก็คุ้มค่าในเวลานี้จากนั้นแจ็คเอาสายยางต่อเข้ากับยางอะไหล่เพื่อใช้ลมในนั้นหายใจก่อนตัดสินใจเสี่ยงชีวิตออกไปจากซากรถคันนี้เพราะหากอยู่ต่อไปมันจะต้องกลายเป็นหลุมฝังศพในไม่ช้าและเพื่อปกป้องความหนืดของดินโคลนแจ็คจึงทาน้ำมันทั่วผิวกายเพื่อให้เกิดความลื่นแล้วเจตนารมณ์ของแจ็คก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพแม้ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำจะนำพาไปสู่ความตายหรือไม่แต่ก็ยังดีกว่าการนั่งรอความตายอยู่ในนี้เพื่อไม่ให้เครียดเกินไปแจ็คจึงเปิดเพลงโปรดฟังเพื่อให้ผ่อนคลายขณะพยายามเจาะกระจกให้แตกมีเศษดินร่วงลงมาเป็นระยะก่อนพบว่าดินแข็งตัวจึงทำให้มันยึดเกาะกันอยู่แจ็คขุดส่วนทางไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดก็สามารถยืนอยู่เหนือรถได้สำเร็จในทางกลับกันอากาศในยางรถเริ่มเบาบางลงแล้วจู่ๆดินชั้นบนเกิดการสั่นสะเทือนอีกครั้งทำให้มันร่วนซุยกลบหน้าแจ็คจนมิดแน่นอนว่าอากาศที่ใช้หายใจได้หมดลงไปพร้อมกับร่างที่ถูกฝังทั้งเป็น แต่ชั่วอึดใจหลังจากนั้นการเคลื่อนไหวของดินทำให้รู้ว่าแจ็คยังไม่ตายศรัทธาแรงกล้าของการอยากมีชีวิตอยู่ต่อเริ่มทำงานแล้วแจ็คมุ่งมั่นขุดมันต่อไปอย่างไม่ลดละจวบกระทั่งพบแสงสว่างในที่สุดก็โผล่พ้นเส้นชัยที่ทำให้เขารอดตายอย่างหวุดหวิด ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าในวันที่ชีวิตของเราตกที่นั่งลำบากอย่ามัวแต่เสียเวลารอคอยปาฏิหาริย์ซึ่งเราทุกคนต่างรู้ดีว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงและแจ็คคือบุคคลตัวอย่างชั้นดีที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่จะทำให้เขารอดชีวิตไม่ใช่เพราะพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีมกู้ภัยหรือปาฏิหาริย์ใดๆแต่เป็นเพราะตัวเขาเองนั่นแหละครับที่เต็มไปด้วยศรัทธาอยากมีชีวิตรอดอย่างแรงกล้าและผมเชื่อว่าเมื่อมนุษย์เกิดความรู้สึกรักตัวกลัวตายเขาก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตเช่นเดียวกับแจ็คนั่นแหละครับ DETOUR กำกับและเขียนบทโดย William Dickerson ได้คะแนนจากเว็บ IM อยู่ที่ 5.2 คะแนนและเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 98% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ